ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba สองสองสอง ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba สองสองสอง ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆ ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย แปด พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า วันนี้มาคุยก่อนเกมครับบาสเกตบอล NBA สหรัฐอเมริกาเช้าวันพฤหัสบดีครับ ลงสนาม สอง คู่ NBA รอบเพลย์ออฟครับ รอบรองชนะเลิศครับ โดยคู่แรก Boston เซลติกเจอกับทางด้าน New York นิกส์ ตอน หกโมงเช้าตามเวลาในประเทศไทยครับ และอีกหนึ่งคู่ครับเป็นคู่เอก OKC Thunder ดวลกับไก่ทอด Denver นักเก็ต แปดโมงครึ่ง ก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์ สอง เกมนี้ไปสรุปผลงานหน้าช่องเมื่อเช้านี้ครับ ก็มาหนึ่งแล้วก็เจ็บไปหนึ่งครับ โดยคู่แรกน่าเสียดายแบบสุดๆครับคลิปแลนด์คาเรียเจอกับทางด้านอินเดียนาเพเซอร์ ซึ่งก่อนแข่งคลิปแลนด์เป็นต่ออยู่ประมาณ แปด แต้มครับ แต่ราคาเมื่อเช้าครับคลิปแลนด์ต่อแค่ ห้า แต้มเท่านั้น เนื่องจากขาดอีวานโมบรีกับดาริอุสกาแลนครับ แล้วก็ในเกมนี้ครับคลิปแลนด์คาเรียเองครับขึ้นนำทางด้านอินเดียนาเพเซอร์นะครับไปถึง ยี่สิบ แต้มครับแต่สุดท้ายไม่สามารถปิดเกมได้ครับ มาโดนพิษสงของทาริสฮาริเบอร์ตันในช่วงวินาทีสุดท้าย แพ้คาบ้านไปแบบพลิกล็อกช็อกโลก หนึ่งร้อยสิบเก้าต่อหนึ่งร้อยยี่สิบ คู่นี้ก็ต้องกราบขออภัยครับ ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ยากจริงๆครับ ส่วนอีกหนึ่งคู่ครับก็ไม่มีปัญหาครับ สกอร์ต่ำทางด้านมินเนโซตาทิมเบอร์วูฟเจอกับสะพานทองโกลเด้นสเตทวอริเออร์ เปิดมา สองร้อยสิบ ครับ ซึ่งคู่นี้ผมให้เลือกยืนฝั่งสกอร์ต่ำครับ แล้วก็เชียร์สบายๆตั้งแต่ควอเตอร์แรกยันควอเตอร์ที่สี่ครับ สกอร์รวมค่อนข้างต่ำมากครับ เจ้าบ้านแพ้ไปคาบ้านครับ แปดสิบแปดต่อเก้าสิบเก้า คู่นี้ก็เรียกได้ว่าหวานเจี๊ยบครับ ไปวิเคราะห์คู่แรกกันก่อนเลยดีกว่าครับ การพบกันระหว่าง Boston เซลติกครับ เจอกับ New York นิกส์ โดย Boston จบ regular season ด้วยอันดับสอง ส่วน New York นิกส์ครับ จบด้วยอันดับสามในสายตะวันออก วันนี้ครับ Boston เซลติกนำโดยเจสันเททัมกับเจเลนบราวน์ครับ เสริมด้วยจานจูฮอลิเดย์เดริกไวท์แล้วก็คริสแตฟพอซิงกิส โดยในรายของคริสแตฟพอซิงกิสครับเป็น day to day ครับ แต่ข่าววงในบอกว่าน่าจะลงสนาม ส่วนทางด้าน New York นิกส์ทีมเยือนครับนำโดยจาเลนบรันสัน คาร์ลแอนโทนีทาวเสริมด้วยมิเกลบิดเจส โจสฮาร์ต แล้วก็โอจีนูโนบี้ครับ โดยเกมล่าสุดที่ทั้งสองทีมดวลกันครับเป็นเกมแรกในซีรีส์ Boston เซลติกเองครับก็ขึ้นนำทางด้าน New York นิกส์ไปค่อนข้างขาดลอยเกือบ ยี่สิบ แต้มครับ แต่สุดท้ายก็มาแพ้ในช่วงโอเวอร์ไทม์แบบเหลือเชื่อจริงๆครับ เพราะฉะนั้นบทเรียนในเกมแรกครับ Boston เซลติกคงทราบดีครับว่าวันนี้ต้องจัดการ New York นิกส์ให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดครับ ทุกสำนักมองว่าเป็นต่อ สิบ แต้ม ผมมองว่าน่าจะข้ามฟากเชื่อใจ Boston อีกครั้ง ไปกันต่อที่คู่ที่สองครับ การพบกันระหว่าง Oklahoma City ทันเดอร์ครับดวลกับทางด้าน ไก่ทอด Denver นักเก็ตโดยเจ้าบ้าน โอ เค ซี ทีมอันดับหนึ่งในสายตะวันตกนำโดยตัวเต็ง เอ็ม วี พี อย่างเชกิเจสอเล็กซานเดอร์ เสริมด้วยทางด้านเชตโฮมเกรนไอเซียฮาร์เทนสไตน์ครับลูเจนส์ดอตแล้วก็จาเลนวิลเลียมส์ครับฟอร์เวิร์ดตัวเก่ง ส่วน Denver นักเก็ตแน่นอนครับนำโดยมหาเทพตัวอดิตนิโคลาโยคิชครับเสริมด้วยตัวที่กำลังโดดเด่นตอนนี้เจ้าพ่อมหาดังอารอนกอร์ดอน จามาลเมเร่คริสเตียนบราวน์แล้วก็ไมเคิลพอตเตอร์จูเนียร์ การเจอกันในเกมแรกครับเป็น โอ เค ซี นะฮะที่ดูโดดเด่นกว่าและดูเล่นดีกว่าตั้งแต่ต้นเกมครับแต่สุดท้ายแพ้ไปแบบเหลือเชื่อพลิกล็อกช็อกโลกอีกหนึ่งคู่ครับด้วยฝีมือของอารอนกอร์ดอนด้วยสกอร์ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดต่อหนึ่งร้อยสิบเก้า บทเรียนในเกมแรกสำหรับ โอ เค ซี ครับคิดว่าเกมนี้คงจะไม่ประมาทครับทุกสำนักก็มองว่า โอ เค ซี เองก็ยังเป็นต่อค่อนข้างเยอะครับแต่เกมนี้ค่อนข้างเสี่ยงที่จะเลือกข้างครับสิ่งที่น่าจะเกิดขึ้นคือการเน้นเกมรับมากขึ้นสองร้อยสามสิบวันนี้ผมมองว่าอาจจะไม่ถึงครับยืนฝั่งต่ำดีกว่าโดยทัศนะจารย์เจแปดพฤษภาคมสองพันยี่สิบห้ามาสองคู่ครับ Boston เซลติกเจอกับ New York นิกส์ยังคงไว้ใจเจสันเททัมอีกหนึ่งเกมครับส่วน โอ เค ซี กับ Denver นักเก็ตน่าจะจบสกอร์ต่ำสองร้อยสามสิบ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล เอ็น บี เอ ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba สองสองสอง ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba สองสองสอง ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ